きききよみきききよみ。
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีอะโมแลนด์นะคะ วันนี้เรามาสภาพที่เพิ่งตื่นนะคะ แต่ว่าลิปเนี่ยแอบเติมเพราะว่าปากมันซีดมากเดี๋ยวมันจะเหมือนศพมานั่งพูดนะคะ นี่คือผมที่มันมากๆแล้วนะคะ วันนี้ก็จะทำการสระผม แต่ว่าก่อนที่เราจะสระผมเราจะมาทำวันนี้ค่ะแผ่นนี้นะคะ เราจะมาย้อมผมนะคะ ด้วยวิปฟีเอ้ยวิปโฟมเปลี่ยนสีผมตัวนี้นะคะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนโดยที่เราจะไม่ฟอกเลยนะคะ อันนี้คือพื้นผมเดิมเนี่ยโมจะเป็นผมสีดำเลยนะคะ แต่เคยฟอกเคยกัดมาเยอะแล้วแหละ ผมก็บางมากแต่มันทำไม่ได้ไง ยังไงก็ต้องทำอะยังไงก็อยากทำอะยังไงก็ตักอยากจะเปลี่ยนสีผม ข้างในนะคะเขาก็จะให้ตัวหัวหัวที่มาใส่กับตัวเนี้ยเออที่ทำให้มันเป็นวิปได้ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นวิปโฟมนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีน้ำน้ำนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นทรีทเมนต์นะคะ เอาไว้หลังจากที่เราย้อมเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นน้ำยาเปลี่ยนสีผมตัวนี้นะคะ เทใส่ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นน่าจะคู่มือแหละนะคะ ภาษาเกาหลีเหรอ สักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะคะทุกคนค่ะ แล้วข้างในก็จะมีถุงมือให้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะเราก็ทำการย้อมหมดขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเอะใจแล้วว่า มันจะเป็นสีที่เขารีวิวได้ยังไงวะ ก็ในเมื่อแบบเนื้อโฟมมันก็เป็นสีเทาเนาะ โดนเนื้อโดนโดนแขนอะไรเงี้ย มันก็เป็นสีเทา ถ้ามันจะออกเฟดเป็นสีนั้นได้อย่างไร ก็ อ่ะ มาดูกันว่าจะเสียเงินไปฟรีๆ หรือจะปังหรือจะพังหรือยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ส่วนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งนะคะ เดี๋ยวสี่โมงครึ่งเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะจะยังไง ตอนนี้ก็สี่โมงยี่สิบแล้วนะคะ อีกสิบนาที ก็มีความเปลี่ยนอยู่นะ แกมันเป็นสีน้ำตาล สังเกตปะ เออ ก็ ก็อาจจะดีก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวเราสระพงสระผมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปออกข้างนอกกันดูว่าแสงปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าโมว่ามัน น่าจะดีนะ น่าจะดี นี่ก็เป็นสภาพสีผมที่ได้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะชัดหน่อย ถ้าดูตรงนี้ที่จริงเราโมคิดว่าถ้าเราออกแดดมันจะชัดกว่านี้ ส่วน ปลายผมก็ น่าจะ drop ลงนิดนึง ต้องมีซ้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าโคนมันชัดอยู่นะ ถ้าออกแดดคงจะสวยน่าดูเดี๋ยววันหลังถ่ายตอนออกแดดให้ดูนะคะ นี่สำหรับตัวนี้ใครอยากไปลองก็ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ มีขายทางช่องทางอะไรก็มีนะ ถ้าใครแบบไม่สะดวกไปซื้ออะไรอย่างนี้นะคะ